แบบเนยๆอ่ะเขาจะมีวัน5 ขวบเขาจะมีวันที่แบบ เหนื่อยไม่อยากเรียนวันนี้ไปวิ่งเล่นตากแดดมาแล้วตอนเย็นมาเรียนมันเหนื่อย เขาก็จะเลื้อยนอนเปื่อยอย่างเงี้ยครูก็จะแบบชวนเขาคุยเนยใส่เสื้ออะไรอย่ามีลุงด้วยครูเปมเห็นไม่ชัดเลยขอดูใกล้ๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยใกล้อีกหน่อยก็ชวนเขามานั่งใกล้ๆโอ้โหเห็นชัดแล้วอย่างเงี้ย แล้วพอเขาเริ่มจะแบบโอ้ยลุงครูเปมหายไปอีกแล้วเห็นไม่ชัดเลยเขาก็จะขยับมาใกล้คือด้วยความเด็กอ่ะเขามีความ น่ารักตรงเนี้ยคือเราชวนเขาคุยอะไรเขาก็จะแบบมาหา ไม่ไม่
คือ แอบกังวลนิดนึงคือน้องเรียน3 วันติด <laughs> จะเบื่อหน้าเราไหมอะคือแบบเรียนพุธพฤหัสศุกร์อะค่ะ
ครูเป็น
3วันติดเลย
ครูเป็นว่าเรียนแบบเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราค่ะเพราะว่าเราจะเห็นพัฒนาการของน้องได้ดี
อืม
ได้ไวแล้วมันจะเป็น
เขาจะไม่เบื่อเราใช่ไหมคะ
ไม่มันจะเป็น
เนี่ย คุณครูไม่อีกแล้วหนูจะเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยมีไหม
<laughs> ไม่เหมือนนะคะเพราะว่าแบบเรียนของอ่านเขียนอะ pattern การเรียนอะมันไม่ได้เหมือนกันทุกวันเหมือนวันเนี้ยเรียนตัวอักษร เรียนสระอะอาพรุ่งนี้มาเรียนวรรณยุกต์วันถัดไปไปผสมคำมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกันสำหรับเขา